สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าพเจ้า สิพาท่าน ออกไปเนาะเบิ่ง เนาะ สระลอยน้ำเด้อ สระว่ายน้ำหั่นล่ะภาษาไทยสระลอยน้ำ ท่านผู้ชม นะ อยู่โรงแรมแห่งหนึ่งเนาะ นี่ อันนี้ บรรยากาศ ของสระลอยน้ำ ยามเช้าๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เบิ่งไปเขาเจ้าก็สิ อธิบายอันที่ว่าเขาเจ้า อธิบายได้เนาะ ทั้งหน้านี่บ่อนก่อสร้างนี่ เนาะอย่าเห็นบ่อนก่อสร้าง แล้วแม่น คงจะแม่นสถานทูตอเมริกาเด้อท่านผู้ชมเด้อ สถานทูตอเมริกาบ่อนก่อสร้าง เนาะ นี่เนาะ ข้างหน้าก็ถือว่าเป็นตึก สารพัดตึกที่ว่าเขาเจ้าบ่สามารถที่ว่าเว้าได้ว่าเป็น ตึกอีหยังแด่ เนาะ ไกลๆพุ่นเป็นตึก อันสทอนเนาะที่ว่าอ่านได้ เนาะ ต่อมาก็ อัน ก็ มีตึก หลายตึกที่ว่า นี่ เบิ่งไปเบิ่งไปนี่นะ ตัวนี้เราแม่นตึกคอนรัดเนาะ ตึกคอนรัดเนาะที่อ่านข้าพเจ้าอ่านได้จึงค่อยสิสามารถสวัสดีครับ เนาะนี่ตึกสูงๆนี่บ่สามารถที่เว้าได้เป็นชื่อหยังเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ไป นี่ นี่ ยามมื้อแลงหรือว่ายามนี้ก็ได้ใครอยากมาอาบน้ำเนาะอยาก มาลอยน้ำ ก็มาลอยได้นี่แหละ ก็ถือว่า สามารถลอยได้ตอนเช้าๆเนาะ ตอนบ่ายมันก็อาจจะร้อนเนาะ ขนาดตอนนี้มันแดดออกก็ยังร้อนละ เนาะ หรือว่าบ่อนทางที่ดีละแม่นยามตอนบ่ายแก่ๆเนาะ 5-6 โมงแลงหรือว่าฮอดอันนั้น ทุ่ม 2 ทุ่มเนาะ เนาะนี่ เป็นทิวทัศน์ ทัศนียภาพที่สวยงาม เนาะท่านผู้ชมนี่นะ นี่เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมเด้อ แดดออกตะวันออกเบื้องซ้ายเนาะมันก็สะท้อนแสง นี่ อาบน้ำสอนนี้สำหรับเด็กน้อยอาบเนาะ นี่ อันนั้นข้างหน้าเห็นสีอันนั้นเป็นวัด อันหลังคาเป็นค่ายวัดไทยเนาะแต่ว่า เป็นวัดของคริสต์เนาะ ที่ว่ารูปไม้กางเขนอยู่จอมเป็นวัดของคริสต์ที่ว่าอาคารมันปลูกมาคล้ายๆกับของ ไทย ทางหลังเป็นโรงเรียนเนาะท่านผู้ชม ทางหลังเป็นโรงเรียน นี่ลงไปลงไปท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่งไปเนาะเขาเจ้าก็สิบ่ได้อธิบาย เพราะว่าบ่ฮู้ เนาะเขาเจ้าคนบ้านนอกก็ว่าแม่นล่ะ เข้ามาในเมืองแล้วบ่รู้จักว่าตึกนี้เป็นตึกหยังใดหยังใดเพราะว่าบ่ได้สัมผัสบ่ได้ เนาะบ่ได้ศึกษาประวัติเนาะ ก็เอาแบบฉุกเฉินมาแล้วก็มาถ่ายแล้วก็อันใดอ่านได้ออกได้จื่อได้ก็เว้าไปเนาะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมท่านผู้รู้หั่น มีคอมเมนต์มาให้ก็ดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ นี่ เปิดถึงกี่โมงครับ
อันไหนคะ สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
เปิดถึงทุ่มหนึ่งแต่ ยังไม่มีไฟนะคะ
ยังไม่มีไฟโอ
ใช่ค่ะ
้
6 โมงแล้ว
ต้ องมาก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
ทุ่มหนึ่ง
ช่างก็ยังไม่ได้มาติดฟืนติดไฟอะไรเลย
โอเค
ขึ้นมาก็มืดเลย
โอเคเข้าใจแล้ว เพราะว่า ให้เด็กๆเขามาแต่ว่าตอนนี้มันเขายังไม่ตื่น ไอ้เด็กน้อยน่ะ ก็คงช่วง บ่ายแก่ๆนู่นแหละ
ค่ะ
ไปครับผู้ชม ไปเขาเจ้าก็สิพา เนาะ ถือว่าสระว่ายน้ำนี่เพิ่นหากก็เปิดใหม่ เนาะ ยังบ่ได้ใส่ไฟเทื่อคันบ่ได้ใส่ไฟกลางคืนเรามาอาบ มันก็จะมืดที่จริงคันว่าใต้ใส่ไฟแล้วเรามาอาบตอนกลางคืนถ่าย เบิ่งทัศนียภาพมันจะสวยงามเห็น เนาะจะเห็นวิวของใจกลาง เนาะกรุงเทพมหานครมีไฟแสงสีแนวใดหั่นน่ะยามมื้อแลง หั่นน่ะ แต่ว่า ก็เรา เนาะนี่แต่ว่าเพิ่นพอเพิ่นหาก็โรงแรมนี่เพิ่นหาก็ เขาสิว่าเพิ่น renovation ใหม่เนาะ แล้วเพิ่นก็หาก็เฮ็ด หาก็แล้ว เนาะ นี่อันนี้แม่นสระว่ายน้ำของสระลอยน้ำของเด็กน้อยเด้อท่านผู้ชมเนาะ เฉพาะเด็กน้อยอยู่นี่แหละนี่นะ ไปเบิ่งไปท่านผู้ชม เบิ่งทัศนียภาพของ กรุงเทพมหานครด้านใดด้านหนึ่งด้าน อันนี้อาจจะแม่นด้านสาทรเด้อท่านผู้ชม ตัวจอภาพนี่จะแม่นด้านสาทรเนาะ ถ้าเขาเจ้าเว้าบ่ผิดเนาะ แม่นล่ะด้านสาทรสีลม เนาะอันนี้ สาทรสีลม ตอนหน้าข้าพเจ้าที่ว่า ภาพ ตัวนี้จะแม่น เนาะ ตัวนี้จะแม่น กระแถวถนน วิทยุเนาะ นี่ อันนี้ถนนวิทยุแล้วก็ ต่อมาก็สิแม่น อันน่ะ เพลินจิตเนาะ เพลินจิตแล้วก็ไปหาซีดลม แล้วก็ไปหา พู้นแหละอันนั้น ราชประสงค์พู้นละเด้อราชประสงค์ราชดำริหยังพู้นละเด้อท่านผู้ชม ตัวนี้เบื้องนี้นี่เจ้าแม่น เดอะทัสนี่เรสซิเดนนี่ จะแม่นอยู่ถนนสุขุมวิทเนาะ ถนนสุขุมวิทนี่นะ แล้วต่อมา นี่ ฟากนี้จะแม่น สุขุมวิทเด้อท่านผู้ชม ฟากนี้จะเป็นสุขุมวิทนี่นะ สุขุมวิทแล้วพูดแล้วไปภาคตะวันออกพูดแล้ว เนาะไป สุขุมวิทแล้วก็ไปบางนาอย่างพูดแล้วเด้อแถวนี้เด้อ ไปบางนาพูดอะไรนี่ ฟากนี้จึงค่อยสิแม่น อัน แถวเนาะคลองเตยแถว นี่แหละอาจจะข้าว่าจะเว้าบ่ผิดนะ แถวคลองเตยไป ฮู้ได้แถวนี้นี่แม่นสีลมนี่นะ สีลมสาทรเนาะ สีลมสาทรนี่นะพอจื้อตึกโตมันเป็นคืออันน่ะรูปจีนบ่อิหยังหั้นน่ะ งอแงกๆหั้นน่ะเนาะ เนาะ มานี่จะบ่เห็นตึก มหานครเนาะเพราะอาจจะบังอยู่เนาะท่านผู้ชม อาจจะบังอยู่นี่นะ แต่ว่าตรง อันน่ะจอภาพเนาะข้าพเจ้านี่ละแม่นว่า เนาะสาทรสีลมเนาะ อันบังอันตึกใหญ่ๆตัวนี้บังนี่อาจจะแม่น พุ่นละเยาวลอกเยาวราชไปพุ่นละ เนาะคันถ้าว่าข้าเจ้าว่าบ่ผิดเนาะ มันบังไปบ่พอมันก็เอาไกลแด่ มันใกล้ก็ใกล้สวนลุมพินีก็ใกล้แหละสวนลุมพินีแล้วก็สีลมเพราะว่า สวนลุมพินีอยู่นี้เห็นบ่แล้วก็มันก็เหลียวเห็นสีลมสาทรนี่นะ เนาะ อันเดินนี่เนี่ยเดินของ เนาะ ของสถานทูตสหรัฐอเมริกาเนาะเพิ่นก็คือสิว่าเพิ่นสิปลุก อันน่ะสถานอันนั้นตึกเนาะตึกอันห้องการเพิ่นเนาะตึกออฟฟิศเพิ่นนี่แหละ ใหม่ว่าซั่นไปอันเก่าเพิ่นอยู่ด้านหน้าพุ่น มันก็คับแคบหรือว่าเพิ่นสงวนต้นไม้ต้นตอกไว้เนาะ สงวนต้นไม้ต้นตอกไว้หั่นน่ะ เพิ่นก็เลยมาสร้าง ตึกใหม่ กำลังก่อสร้างอยู่นี่แหละท่านผู้ชม คือช่วงนี้เป็นช่วง เนาะ วันหยุดเนาะวันหยุดยาว สงกรานต์ก็เลยบ่มีการเคลื่อนไหว เนาะ เบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้เฉพาะมาถ่ายเอา เนาะบรรยากาศ ของ เนาะ รอบๆตัวเมือง กรุงเทพมหานครแถวๆเพลินจิตเนาะแถวๆเพลินจิต แถวถนน วิทยุเนาะ แยกเพลินจิตเนาะ ต่อใส่ ถนนสุขุมวิทเนาะปลายถนนต้นถนนสุขุมวิทก็ว่าแม่นล่ะเนาะ นี่ เบิ่งไปเบิ่งไปนี่ล่ะ อันนี้สระลอยน้ำยังบ่ทันมีคนมาลีนเทื่อเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นะ เนี่ยเบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมนี่นะ นี่ ข้าพเจ้าก็สิยุติคลิปไว้เนาะให้ท่านผู้ชม เพื่อว่าจะได้ ชมบรรยากาศแบบชิวๆยามมื้อเช้าๆเวลา8 โมงเช้าไปน้อยนึงเนาะท่านผู้ชมเนาะเอา นี่เบิ่งไปไปท่านผู้ชมนี่สระลอยน้ำ ก็พอดีกระทัดรัดเหมาะสม